โทรมาหาอีหยังอีก
โอ้ย อีหยังอีกล่ะบักเสี่ยว เฮ้ย มื้อนี้ว่างพอดีเว้ย สิตำส้มบักหุ่งแซ่บๆ ก่อนนะ คือสิส่วงดีวะ โอ้ย โทรเอิ้นอีเสี่ยวมากินนำก่อนนะเว้ย ว้ายเสี่ยว มึงคาเฮ็ดอีหยังอยู่เดี๋ยวนี้ มา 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 เออ เดี๋ยวกูตำส้มบักหุ่งสู่กิน อุ้ย สิไปอยู่เฮ็ดหยังนำผัวมึงนั่น มา ฟ้าวออกมาหากูพี้ กูสิพาตำส้มบักหุ่งแกล้ม แกล้ม แกล้มเหล้า แกล้มเหล้า เฮ้ยเสี่ยว มา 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 โอ้ย เดี๋ยวกูฝานบักหุ่งถ่า เอาส่ำนี้ละ ฟ้าวมาเด้ เว้ย อยู่ก็สิอยู่แต่นำผัว อีเสี่ยวเอ้ย เฮ้ย หากินตำส้มบักหุ่งนำกูพี้ ตำส้มบักหุ่งแซ่บๆ สู่กิน บรรยากาศฝนตกรินๆ แนวนี้พอดี
โอ้ย พ่อเสี่ยวโทรเอิ้นไปกินตำส้มบักหุ่ง บ่ได้ มันมีบักหุ่ง เฮาก็ต้องมีผัก เก็บผักก่อนเว้ย ยอดผักกระถินคืองามแท้น้อนี่ เอาไปกินกับตำส้มบักหุ่งแซ่บๆ บักห่านี่แฮ่งตำแซ่บเด้ ตำบักหุ่งเนี่ย ดึงหูก็บ่อยากออก โอ้ย ปวด กับแกล้ม กับแกล้ม จักหน่อยก็ได้บักขวดน้อยไปพร้อม ไปกินตำส้มบักหุ่งนำเสี่ยวก่อน
โอ้ย ยามใดล่ะสิมาอีเสี่ยวนี่ก็ได้
มาแล้วเสี่ยว มาแล้ว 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 โอ้ย พี่ เฮาได้ผักมาพร้อมไหม
โอ้ย มา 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 มา
โอ้ย มื้อนี้สิตำให้กินเองเลยบ่
โอ้ย เดี๋ยวเฮาตำให้กินเอง แซ่บๆ ล่ะ ดึงหูบ่ออกเลย
เอาแบบแซ่บๆ เด้อ เฮาหิวข้าว ผัวบ่เฮ็ดแนวกินให้กินยังว่ามื้อนี้
โอ้ย สิไปนอนเฝ้าอิหยังล่ะผัวอยู่เฮือน หาพี้ เลาะนำเฮาพี้
ไคแน่แต่มีเสี่ยวดีนี่ล่ะ เฮ็ดให้แนวอยากแนวกินให้กิน
โอ้ย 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 โทรมาหยังอีกน้อบาดนี้น้อ โอ้ย โทรมาหยังล่ะบักเสี่ยว เออ กะอีเสี่ยวมันกะอยู่นำกูนี่ล่ะ เออ โอ้ย จะแม่นกำลังออกมาบางหนึ่งกะโทรนำกันโลดเนาะ จะแม่นสูฮักกันหลาย เฮ้ย เฮ้ย เอาแบบเผ็ดอยู่บ่แม่เสี่ยว
เฮาเป็นสิบ่อยากแล้วเว้ย
โอ้ย เดี๋ยวใส่บักพริกจักสี่ห้าหน่วยก็พอเนาะ
เออ เอาบ่เผ็ดก็ได้ โตสิตำเผ็ดๆ โตก็มักเผ็ดๆ โตก็ตำเผ็ดๆ ก็ได้
แน่ๆๆๆ โอ้ย
โทรมาหาอีหยังอีก
โอ้ย อีหยังอีกล่ะบักเสี่ยว เออ เดี๋ยวกูไปส่งมันเองดอก เออ บ่ต้องห่วง โอ้ย น้อ จะแม่นน้อ มึงน้อ เออ เดี๋ยวกูเลี้ยงเหล้ามันเอง จั่งค่อย เออ โอเค โอเค เดี๋ยวมื้อแลงนี่กูไปส่งมันเองดอก โอ้ย พอตำบ่ล่ะแม่เสี่ยว ส่ำนี่นั่น อีกเนาะ จักหน่อยเนาะ
เอาอีกก็ได้ แต่ว่า
โอ้ย อัน
ข่อยคือสิอิ่มๆ ล่ะแหม นั่งไปนั่งมามันก็ท้องไข่แหม
เดี๋ยวเฮาตำให้กินเองเฮ้ยหมอ
ย่านแต่แม่นเฮาเจ็บท้องอยู่เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเฮาตำให้กินก็ได้แม่เสี่ยว
เป็นขี้กากคักๆ เสี่ยวเอ้ย อัน แต่ว่าอัน พ่อเสี่ยว ต้องตำกินเองเลยเด้อ อันเฮารู้ขึ้นได้แล้วว่าอัน
สิไปไส
เฮาหลงอันนั้นแหม เฮาค้างหม้อข้าวไว้ ผัวมันโมโหคักๆ เฮาต้องไปอันนี้เบิ่งกัน
โอ้ย
เฮาฟ้าวเมือก่อนเด้อ ย่านมันเฮาหลง
จะแม่นเนาะแม่เสี่ยว
หม้อข้าวเฮาสิไหม้เฮ้ย
โอ้ย
ตบๆ กินเองโลดเด้อ นี่ผักเฮาเก็บมาให้
เออ
เฮาเซาอยากแล้วบ่ต้องโทรหาเฮาเด้อ ไปก่อน ไปก่อน
โอ้ย กูว่าสิมีหมู่กินตำส้มบักหุ่งแซ่บๆ แหน่ โอ้ย กูได้ตำกินเองผู้เดียวกูละเนาะ โอ้ย